มาถึงราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนกันครับอาจารย์ครับเชิญครับส่งจิตส่งใจกันมานะครับเรื่องของ
ได้ค่ะ
การงานการเงิน
ค่ะ การงานการเงินนะคะ
ส่งหัวใจมาครับ ส่งหัวใจมาครับ
ส่งหัวใจมาค่ะ
เรื่องความรักครับ สุขภาพแล้วก็ โชคลาภมาดูกันนะครับ ชาวราศีพิจิกครับ นี่โอ้ว้าว ครับ
อ้าวละค่ะ
สุขภาพโชคลาภแหมมันน่าจะ
มาดูเลยค่ะ
กลับกัน
มันน่าจะกลับกันเนาะ <laughs> เอ
<laughs> ครับราศีพิจิกครับ
อใช่ ค่ะในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ
ครับ
จะเห็นว่าเทวดาเนี่ยเขาประทานอาดัมกับอีฟมาให้
ครับ
นะคะ เหมือนประทานชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้มาให้เนี่ยค่ะ แต่ว่าการงานเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาแหงนหน้าไปมองเทวดาเห็นไหมคะ
ฮะ
เหมือนเขามีคำถามถามเทวดามันใช่ไหม
อื
มันใช่เหรอ
ม
ถ้าอยู่ในโหมดของความรักเนี่ยเขาจะถามเทวดาว่าผู้ชายคนนี้มันใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
แต่เมื่อถามถ้ามาอยู่ในเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่า
การงาน
งานตอนนี้ มันใช่ไหมอะที่เราทำอยู่อะมันใช่หรือเปล่า
อ๋อ
มันถูกต้องไหม
ฮะ ฮะ
เราจะเดินไปทางนี้ได้ไหม คุณมีความรู้สึกสับสน
ฮะ
ค่ะ มีความรู้สึกสับสนการงานในช่วงเดือนกันยายนนี้
ครับ
มันมี question mark อะอยู่ในหน้าตลอดเวลาเลย
เรื่องของการงานนะฮะ
เรื่องของการงานมี question mark อยู่ในเรื่องตลอดเวลาเลยว่า คุณอาจจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วเราเดินถูกทางไหม
ฮะ
แล้วเราจะทำอาชีพนี้ดีไหม หรือเราอยากทำอะไรดีไหมแต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นงานที่มั่นคงอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
ที่คุณทำอยู่มั่นคง
อือฮึ
มีเงินมีรายได้ประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะมีความสับสนนิดนึงในเรื่องของงานประจำที่ทำอยู่
อื ม ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรอะนะคะ เพราะเพียงแค่ว่าเทวดาเขาประทานความคิดอย่างนั้นมาให้คุณเท่านั้นเองนะคะ
ฮะ ฮะ
คุณก็มี question mark อย่างเงี้ยตลอดเลย ตลอดเดือนกันยายนเลย
ฮะ แต่ว่าจริงๆสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย
นะคะ สภาพเศรษฐกิจค่ะ
เกาะไว้แน่นๆดีกว่าไหมฮะ
ก็ไว้แน่นๆดีกว่าใช่ค่ะเพราะว่ามันยังทำอะไรได้ไม่มาก
นะฮะ อาฮะฮะ
นะคะก็ถ้ามีงานประจำอยู่แล้วก็ถือว่าก็ดีอย่าไปลังเลมากนะคะ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
อย่าไปลังเล
มาเรื่องการเงินกันครับ
ค่ะมาดูการเงินค่ะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง
ครับ
นะคะ แล้วถือดาบเนี่ยก็คือพร้อมที่จะ ต่อสู้ฟันฝ่าอะไรต่างๆไปได้ ทีนี้ถ้าอยู่ในโหมดของการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเงินเดือนนี้มันอาจจะยากลำบากสักนิดนึงนะคะแต่มันก็ไม่ได้มากมายนิดๆหน่อยๆมันแค่ดาบเดียว
อื ม ครับ อาๆๆๆดาบเดียว
นะคะ นิดๆหน่อยๆ ที่คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ
ครับ
ในเดือนกันยายนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก้าวข้ามผ่านไปได้แน่นอนค่ะนะคะ มาดูเรื่องของความรักนะคะ
เอ่ออืม
Devil ปีศาจคนนี้
<chuckles> ฮะ
นะคะ แล้วก็มีโซ่ คล้องชายหนุ่มกับหญิงสาวคนนี้ไว้เนี่ย
ครับ
คือมันเป็นเรื่องของกรรมอะค่ะ มันเป็นเรื่องของกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยได้มาเจอกัน
อืม อืม
หรือแม้มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความรักของคุณในยามนี้เนี่ย
ครับ
ให้คุณรับรู้ด้วยว่ามันมาจากกรรมเก่าของเราที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้ความรักของเราเนี่ยมันดำเนินเป็นอยู่อย่างเนี้ยค่ะมันคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันคุณอาจจะมีความไม่เข้าใจอาจจะมีความหงุดหงิดหรืออาจจะอยากเลิกกันอาจจะนู่นนี่นี่อะไรกันก็แล้วแต่
อ่า อืม ฮะ ฮะ
มันไม่ smooth แต่ให้คุณเชื่อว่า มันไม่มีปัญหาหรอกมันไม่ได้มากมายอะไรเลยเพียงแค่ว่ากรรมมันแสดงผลเท่านั้นเองนะคะ
อืม กรรม ครับ เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญกรรมมาแสดงผลคือตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราอะไรไว้มันก็จะเป็นช่วงที่เขาจะออกฤทธิ์แหละ
ถูกไหมฮะอาจารย์ ครับ อ่า
นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะคือมันไม่ได้เป็นอะไรมากเลยคุณกับเขาก็ยังเป็นคู่กันอยู่นั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ต่อไปมาดูในเรื่องของโชคลาภ สุขภาพนะคะ
สุขภาพเป็นไงครับ
สุขภาพก็เช่นเดียวกันค่ะคุณหักโหมในเรื่องของงานมากเกินไปนะคะเนี่ยคุณกำลังทำงานเลยมันก็เลยเป็นไปได้ว่าทำให้คุณรู้สึกไม่แข็งแรงอ่อนแอวีคพักผ่อนน้อย
อืม ครับ
นะคะก็คุณก็ควรที่จะพักผ่อนมากๆนะมันก็จะทำให้คุณเรียกว่าอะไรแข็งแรงสดชื่นได้นะคะ
ครับ ครับ
ต่อไปมาดูในเรื่องของ
โชคลาภ
โชคลาภนะคะ The Hermit นะคะฤาษีสันโดษถือตะเกียง อยากอยู่เงียบๆอยากอยู่นิ่งๆนะคะช่วงนี้ถ้าคุณเสี่ยงโชคคุณก็ใช้สตินิดนึงใช้สมาธินิดนึงนะหาวันหาเวลาหาเลิกงามยามดีดีๆคิดจะเสี่ยงโชคนะคะก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาสนะคะก็คือฤาษีนี้ก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะบอกท่านว่าอ่ะไปสักใบหนึ่งสิ
ครับ ครับ อืม อ่า
สักคู่หนึ่งสิ
ครับ
อะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีโชคได้ในเดือนนี้ค่ะ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นคือสำหรับราศีพิจิกเดือนกันยายนนะครับก็มีเรื่องของความรักที่อาจจะมีความ
นะคะ กันยายนใช่ค่ะ มีเรื่องความรัก ค่ะ
นิดละหองละแหงเป็นเรื่องของกรรมครับ
นิดนิดเนาะระหองระแหงกันเกิดขึ้นเป็นเรื่องของกรรมนะคะคือมันเป็นเรื่องที่เราไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ